ก็ อยู่ในช่วงของยกที่สองนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะของจริงมาของจริงมาสู้กันเลยครับ ขยับเข้าไปทางด้านของเพชรไผ่ลวกนะชิงก่อนมันต้องชิงออกก่อนนะครับ ไปออกหลังก็ต้องชิงหลังเลยครับอ้าวโดนเลยครับชิงก่อนนะฮะ โอ้เข้ามาโดนตีอ้าวเสียบเข้าไปครับ นี่เพชรไผ่ลวกตีจิกเข้าไปครับ กรรมการจับแยกครับพรประเสริฐศรีบัวลานะฮะ จากเมืองบั้งไฟจังหวัดยโสธรนะครับผู้ตัดสินนะ ดูเม็ดนี้นะฮะ หลักเข้ามาเอาเพชรไผ่ลวกออกแข้งนะฮะ ดูในครับชวนเล่นในครับเพชรไผ่ลวกแทงด้วยซ้ายครับในนี้พอได้นะ ดูว่า เพชรไผ่ลวกเนี่ยตีกันเชียงเข้าหาเลยฮะ นี่ชวนทะเลาะโอ้โหเสียบไปนี่นะฮะถ้าเดินเข้ามาเสียบดื้อๆเลยครับแต่ระวังหมัดซ้ายครับหมัดซ้ายของชิงก่อนก็ถือว่า ในเชือกขนมกินได้เหมือนกันฮะแต่ยังต่อยไม่โดนนะฮะ ต้องสวมหัวใจครับท่านของชิงก่อนเอาโดนเนี่ยฮะ โดนโดนเพชรไผ่ลวกขย่มนะครับตอนนี้นะฮะ แต่ก็อยู่ในช่วงยกสองครับเกมจะสั้นหรือเปล่านะฮะเกมจะสั้นหรือเปล่าเดี๋ยวรู้นะ ขยับเข้าไปต่อยหมัดครับต่อยหมัดขวาครับ ข้างขวาไม่โดนนะอ่าชิงก่อนไปไปถอยตั้งหลังโอ้ยสับศอกบวกคืนเหมือนกันนะ เอาแล้วเสียบมาเอา โดนศอกอย่างนี้ โอ้โหชุดนี้ครับ โดนเหมานะครับแบบนี้นะฮะ
ครับอาเชียนชาติครับเชียนชาติครับ
โอ้โห โอ้ย เอาขวางมาสับด้วยศอกแข้งมาหมัดบวกคืนนะฮะ นี่ครับหมัดซ้ายครับจับตาดูหมัดซ้ายของชิงก่อนนะ ต่อยเพลินไม่ได้ครับตอนนั้นของเพชรไผ่ลวกนะฮะ มีโอกาสลงไปนอนเป่าฝุ่นได้เหมือนกันครับเพชรไผ่ลวกนะฮะ โอ้โหโยนขึ้นแข้งขึ้นเข่านะฮะ อย่างนี้ ยังทนได้ครับโอ้โหโดนอีกเม็ดหนึ่งฮะ อิ่มแปร่แหละครับ พรุ่งนี้ไม่ต้องไม่ต้องทานขนมปังเลยฮะ ขยับเข้ามาใกล้ๆกันนะของโอ้โหเตะพร้อมเสียงระฆังนะฮะ
เดี๋ยวค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน เดี๋ยวเขาเคลียร์กัน
บนเวทีนี่ยกสามนะครับ อ่ะ ครึ่งทางนี่สนุกเลยครับขยับเข้าไปแล้วด้านของเพชรไผ่ลวกนะ
ดู ดูคู่นี้แล้วก็
โอ้โหหมัดซ้ายนะ
ดูย้อนยุค ดูกันนะครับ
ดู
ต้องชิงก่อนก็โดน นะฮะทั้งเข่าทั้งหมัด นะครับ
เราเห็นแต่ทางด้านของชิงก่อนโดนนะฮะเรายังไม่เห็นเพชรไผ่ลวกโดนนะฮะเพชรไผ่ลวกโดนแล้วจะอยู่ได้หรือเปล่านะฮะ
ใช่ ไม่รู้ครับผู้ชมดู
อ้าว
สิงห์จะทนได้หรือไม่
ศอกซ้ายนะฮะ
สิงห์ก่อนมีศอกครับ
ลอยหน้าลอยตาไม่ได้กับทางด้านของเพชรไผ่ลวกนะฮะ มีโอกาสหล่นได้เหมือนกันนะฮะโอ้โหดูซ้ายครับซ้ายต่อยได้แม่นนะฮะ นี่ดึงจังหวะ นี่ถอยตีกันเชียงอ้าวบวกดูในครับ
อย่าหมดนะฮะ อย่าหมดนะฮะอย่าหมดนะฮะ
นี่รัดตี
สิงห์ก่อนนี่ก็
หักไม่ไปนะครับอ่า
โอ้ ย
ครั้งที่แล้วนี่ ก็ชกกันแบบนี้แหละ นะฮะอย่างนี้แหละ จับผลัดกันลุกผลัดกันรับอย่างนี้แหละครับ
ดูว่า นี่ชิงก่อนนี่ ไม่หนีเลยครับ ปักหลักสู้เลยครับชิงก่อนนะฮะออกวืดบ่อยๆไม่ดีกันนะประเทศไทยลวกเนี่ยหมดเรี่ยวหมดแรงได้เหมือนกันนะฮะ ขวาครับขวาได้โดนสวนคืนนาวแล้วสิ อย่างนี้ครับ นี่เริ่มขยับไล่เหมือนกันครับด้านของชิงก่อนเข้าไปออกแข้งมาไม่โดนกับแข้งขวานะฮะซ้ายพอได้นะฮะเอาแล้วโดนซ้ายแทงเข่าคืนครับ ดู ที่หน้าบ้านของชิงก่อนครับ นี่กรรมการจับแยกครับอยู่ในช่วงของยกที่สามนะฮะ อยู่ในครึ่งทางแล้วท่านผู้ชมนะฮะ
ขยับขยับไปครับชิงก่อน มวยซ้ายจากออสเตรเลีย ซ้ายออกได้ไม่ได้ครับซ้ายอ้าว
โอ้โห
โดนกดโดนล็อกตีแล้วก็
อย่างนี้ เอาแล้วเอาแล้วสิ
ตี ตี
โอ้โห
อ่า
เอาแล้วเข่า เข่าชนเข่าแล้วครับท่านผู้ชมครับ หมดยกต่อไปจะเป็นยกที่สี่ บนเวทีที่สู้กันระหว่างทางด้านของแดงในเพชรไผ่ลวก ช่างยามวยไทยยิมแล้วก็จะไปชิงก่อนวอวัฒนะฮะ ดูในไล่แขนสู้นะโอ้ออกแข้งมาติดกับโดนสวนคืนครับ นี่ครับซ้ายกับขวานะครับใครออกก่อนก็ถือว่าได้เปรียบนะครับ นี่เดินเบียดเข้าไปครับชิงก่อนนี่เริ่มนะครับเริ่มรักเอาแรกครับไปโดนแข้งขวานะครับ ฮุก นี่ฮุกหมัดคืนครับชิงก่อนเอาทีบ แม่เพชรไทยลวก ลากแข้งขวาเข้าไปครับ ตี ตีจิกไปเม็ดหนึ่งครับ ถอยมาโดนหมัดซ้ายเอาแทงแล้วผลักมาโดนตีคืนครับกวาดไม่ลงเอาโดนติดเชือก ส่วนยกสี่ แทงมาเสียบคืนครับ คนละที คนละเม็ดอย่างนี้นะฮะ แต่ช่วงยกสี่ ก็มันต้องเดินครับแต่ถ้าเขาชิงก่อนนะฮะ เดินเข้าไปรับนะครับ กลับมาฮึดมาอีกรอบหนึ่งทางด้านของเพชรไผ่ลวกนะโอ้ยโดนศอกครับหน้าสะบัดไปเหมือนกันอ้าวแรกครับหมัดมานะฮะแข้งตามนะฮะเอ้า อย่างนี้ม้วนยังไม่จบแน่นะฮะ โอ้เจ้าพระคุณนะฮะ เอาแยกก่อนน้องครับแยกก่อนครับ
เออชิงชิงก่อนต้องปรับเกมครับต้องปรับเกมนี่
แยก
ต้อง เป็นฝ่ายเดินบ้างครับ
โอ้โห ดูว่า เพชรไผ่ลวกนะ ครับ โดน เสียบเข่านะฮะ แม่ก็มารับครับทางด้านของชิงก่อนนะฮะ หัวใจรั่วหรือเปล่าครับชิงก่อนนะฮะแอบก็ยกสามทำได้ดีนะฮะ ยกสี่มาถอยตั้งรับอีก โดนนะพอพอตั้งรับในทางด้านของเพชรไผ่ลวกนี่ได้ใจนะฮะ เดินไล่ขย่มนะฮะ รับเยอะนะเอาโดนอีกครับ สวนคืนมาเหมือนกันนะ เข่าในนี่ครับโดนเข่าของเพชรไทยลวก จบยกสี่นะครับ
คม ครับอ่าดูยกสุดท้ายยกที่ห้าครับ ชิงก่อนนี่ก็ ต้องเดินมากนะครับ ยกสี่ก็รับไปพอสมควร เพชรไผ่ลวก วันนี้ก็ถือว่าโชคดีครับชก ได้ต่อเนื่อง ยังไม่แผ่วครับ ชิงก่อนต้องเดิน เดินช้าก็โดนดัก บีบหมัดสวนศอกเอ้า จังหวะที่ มีโอกาสนะครับฟันศอกใกล้ๆจะโดนแข้งครับ แข้งยาวๆเพชรไผ่ลวก ของช่างหยา เดี๋ยวกระวนออกข้างครับ ชิงก่อนก็ ยังทำอะไรไม่ถนัดครับยกสุดท้ายครับ ต่อไปคู่สำคัญ สปีด จากสุรินทร์ จากฝั่งโคกสะอาด จากฝั่งโชคนาสาม จะพบกับ ทางด้านนะฮะของ ศักดิ์สยาม
เอาเสียชาติเสียชาติ
มวยจากกระสัง บุรีรัมย์ เอา เอานะครับ น้ำใจนักกีฬาครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย เจ็บด้วยครับโอ้ไม่ใช่ไม่เจ็บครับโอ้เดินกระเพกกระเพกเลยครับ เอ่อถ้าเป็นยกสี่ เอา ผู้ชนะครับทางด้านแดง